ฉันจ้องมองแขนสองข้าง
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว SEED ที่โคราชนะครับผมไอซ์ ศรัณยูนะครับวันนี้ก็มาขึ้นคอนเสิร์ต SEED SHOW ครั้งที่ 80 แล้วนะครับ SEED Audition นะครับผมก็โอ้โหเจอน้องๆชาวโคราชทุกครั้งที่มาโคราชทุกคนก็น่ารักตลอดเลย แล้วก็วันนี้ก็มีแฟนคลับจากหลายๆ ศิลปินนะครับมาดูน้องๆนะครับแล้วก็เผื่อกำลังใจมาให้พี่ไอซ์ด้วยก็ขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็ขอบคุณแฟนๆชาว SEED ทุกคนเลยยังไงก็ฝากผลงานด้วยนะครับเดี๋ยวกำลังจะมีเพลงใหม่นะครับเป็นไอซ์ featuring กับเปาวลีเป็นเพลงป๊อปผสมเพลงลูกทุ่งเดี๋ยวต้องรอดูว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงนะครับไอซ์ featuring เปาวลีฝากชาว SEED ด้วยขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆครับขอบคุณครับ
จะเปลี่ยนด้วยมือของฉัน จะเปลี่ยนด้วยมือของฉัน ฝ่ามือคู่นี้ไม่มีลำแสง ลองจับที่แผงหลังก็ไม่เจอปีก ดวงตาก็เห็นได้ไม่ไกลเสียอีก ความเร็วที่มีมันก็เชื่องช้ากว่าใคร แต่ว่าส่วนลึกในจิตใจ มันมีสุ้มเสียงคล้ายเปลวไฟ